ตกอกตกใจเลยใช่ไหมล่ะครับ ผู้คนก็คงจะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่คริปโตแล้วก็ บี ที ซี เขียวขจีกันทุกตัวเลย แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาบอกว่าการรับ AirDrop ฟรีง่ายๆเนี่ยทำยังไงที่ท้ายคลิปห้ามพลาดทุกวินาทีในคลิปนี้ไปติดตามกันครับ
You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ช่องฟรีคริปโตมาสื่อแนวคิดและมุมมองส่วนตัวผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะ วันนี้เป็นวันที่ เก้า นะครับ เดือน สาม ซึ่งผมจะมาอัปเดตทิศทาง cryptocurrency ว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ มันเป็นอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วันนี้รวมถึงมาอัปเดตข้อมูล on-chain และก็วันนี้ผมจะพาไปรับ AirDrop เพื่อนๆฟังแล้วก็รอติดตามที่ท้ายคลิปได้เลยนะครับสำหรับ AirDrop ฟรีง่ายๆวันนี้นะครับทำยังไงนะฮะต้องรอติดตามกัน แล้วก็ผมจะมาพูดถึงเสื้อของผมที่ได้ทำแบบออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะครับมาฟรีคริปโตแล้วก็บิตคอยโดยที่ด้านหน้าจะเป็นคำว่า all in นั่นเองนะครับแหมก็สูตรเก่ากันเลยทีเดียวก็ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ผมก็ทำจำนวนจำกัดตาม pre order เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นล็อตแรกที่ผมจะทำขึ้นมา มีทั้งสีขาวแล้วก็เป็นสีดำนะครับเพื่อนๆนะ สีขาวแล้วก็สีดำนะครับ โดยที่ฟอนต์ก็จะสีเดียวกันนะครับ ต่างกันแค่เสื้อก็มีทั้งไซส์ S M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะครับ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่ง สี่สิบ บาทนะครับ ใครสนใจที่จะสั่งซื้อไปใส่เท่ๆ ใส่แล้วไม่ติดดอยนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ inbox Facebook ได้เลยนะครับ ที่เพจของผมได้เลย ก็เพื่อนๆเข้ามาได้เลยครับ ที่เฮาฉลามนะครับ ฟรีคริปโตเฮาฉลามนะฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เอาล่ะ เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ เรามาดูที่ Fear and Greed Index กันก่อนครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า Fear and Greed Index เนี่ยยังอยู่ที่สถานะ Extreme Fear อยู่เลย ซึ่งก็ไม่ได้แปลกครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยยังคงมีการร่วงลงของราคา ยังไม่ได้มีการปรับตัว แต่ว่าราคาเพิ่งจะมีการปรับตัววันนี้ ซึ่งข้อมูลตรงนี้อาจจะยังไม่ได้อัปเดตแบบเรียลไทม์มากนะ ซึ่งผมมองว่าพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะกลับเข้ามาสู่สภาวะปกติแล้วก็ดีขึ้นมากกว่านี้แน่นอนเลยทีเดียวละครับ เอาละก็เริ่มเป็นจุดอะไรที่ดีขึ้นแล้วเนาะ เนื่องจากส่วนหนึ่งก็มาจากการที่รัสเซียกับยูเครนตกลงกันได้แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าคลายกังวลมากยิ่งขึ้นสำหรับสถานการณ์ทั่วโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีการกลับเข้ามาลงทุนอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ต้องรอติดตามกันนะครับในส่วนนี้ รวมถึงสิ่งที่น่าจับตาก็จะเป็นในส่วนของ บี ที ซี ที่ถูกโอนออกจาก Coinbase ไปสู่ Wallet ส่วนตัวนั่นเอง ก็หมายความว่าวาฬเนี่ยเขาได้ช้อนซื้อ บี ที ซี ไปแล้วหรือเปล่านะครับ ใครที่เอ่อ Panic Sell เนี่ยก็คงจะเรียบร้อยนะครับ คือวาฬเขาได้ช้อนซื้อไปแล้วขณะที่รายย่อยอย่างเราเนี่ยกลัวๆกันอยู่นั่นเองนะครับแหมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกราฟกันบ้างเพื่อนๆจะเห็นว่า บี ที ซี เนี่ยมีโอกาสที่จะไป test แนวต้านถัดไปที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน หรือ สี่หมื่นสี่พัน โดยประมาณนะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของเส้น เอ็ม เอ หนึ่งร้อย โดยประมาณนะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้มีการกลับตัวในภาพ short term ได้ดียิ่งขึ้นแล้ว อยู่ที่ว่าเราจะสามารถยืนบนเส้นแนวรับ Fibo ที่ ศูนย์จุดสองสามหก ได้หรือเปล่านะครับ หรือราคา สี่หมื่นสองพัน เนี่ยจะยืนได้ไหม ถ้ายืนได้ก็มีโอกาสไปที่ สี่หมื่นสามพัน และ สี่หมื่นสี่พัน ในลำดับถัดไปนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อมูล on-chain กันบ้างว่าเอ๊ะเหตุผลอะไรล่ะที่ บี ที ซี ได้มีการกลับตัวแบบนี้ ส่วนหนึ่งจากข้อมูล on-chain ก็บ่งบอกว่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเกิด bullish divergence เกิดขึ้นใน time frame หนึ่งชั่วโมงทำให้ราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นได้นะครับ ซึ่งมันก็ได้ปรับตัวมาแล้วเนาะ อีกทั้งนะครับจาก volume profile เนี่ยมีแนวต้านสำคัญไปที่โซนประมาณช่วง สี่หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ค่อนข้างที่จะยืนอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน ได้แล้วนั่นเองนะครับ ถ้ายังรับอยู่เนี่ยมีโอกาสไปที่แนวต้านถัดไปที่ สี่หมื่นห้าพัน เลยทีเดียวเนาะ โดยที่ว่า เอ๊ะเรา บี ที ซี เนี่ยเขาขึ้นมาได้ยังไงนะครับ จากข้อมูล on chain ส่วนหนึ่งก็บอกบอกว่ามี stable coin ได้ถูกโอนเข้ามาก่อนหน้านี้ และถูกเปลี่ยนแปลงเป็น บี ที ซี นั่นเองนะครับ และก็มีการโอนไปยัง ยูเครนนั่นเองครับ หรือไปสนับสนุนยูเครนเนาะนะครับในช่วงสงครามนั่นเองเพื่อนๆก็เห็นว่า บี ที ซี ถูกโอนเข้ามาปริมาณที่เยอะพอสมควร แล้วก็ราคาก็ได้มีการดีดตัวขึ้นเลยจากในอดีตที่เมื่อโอนเข้ามาก็โอ้พุ่งขึ้นเลยนะครับ อันนี้โอนเข้ามาในยูเครนเนาะซึ่ง ก็มีโอกาสครับว่าในเมื่อกราฟได้มีการเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ยมีโอกาสนะครับใน short term ที่จะไป test แนวต้านถัดไป ที่ช่วง สี่หมื่นสี่พัน นั่นแหละนะครับ เนื่องจากความเชื่อมั่นหลาย ๆ อย่างก็เริ่มปรับเปลี่ยนทิศทางแล้วนั่นเองนะครับ แสดงว่ามีโอกาสที่ราคาจะไป test โซน สี่หมื่นสี่พัน ซึ่งจะเป็นแนวต้านถัดไปนั่นเองนะครับ ตามข้อมูล on-chain เนาะเพื่อนก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ โดยที่ว่าผมก็ได้บอกไปเพื่อนไปแล้วนะครับว่ามันเกิด bullish divergence เกิดขึ้นทั้ง อาร์ เอส ไอ ทั้ง แมค ดี แล้วก็ Sto ในในช่วงของหลาย ๆ วันก่อนหน้านี้เนาะผมก็ได้บอกไปแล้ว ซึ่งราคาก็ได้มีการปรับตัวจริง ๆ ซึ่งทิศทางต่างๆ เราก็ได้มองไปหลายทิศทางเนาะผมก็ได้บอกว่าถ้าเขาเบรกเนี่ยเราก็สามารถ follow ตามได้ ซึ่งเขาก็ได้เบรกออกไปแล้วนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ใครที่ทำตามแผนเนี่ยก็คงจะได้เข้าซื้อไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาล่ะแผนต่อไปเราก็จะเป็นประมาณไหนว่าโอเค ถ้าใครยังไม่มีของเนี่ยผมมองว่าตอนนี้ยังไม่น่าสนใจ เพราะว่ามันอยู่ระหว่างกึ่งกลางของทางที่เรากำลังจะไปถึงปลายทางนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นปลายทางใน short term เท่านั้นเนาะ โดยที่ว่าผมมองว่า บี ที ซี เนี่ยมีโอกาสไป test แนวต้านถัดไปที่ สี่หมื่นสี่พัน แล้วเราต้องไปรอดูครับว่าตรงนั้นจะผ่านได้ไหม ซึ่งอาจจะผ่านได้ยากก็ได้ อย่างในอดีตเนี่ยก็ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็เลยมองว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยอาจจะวิ่งไปชนปุ๊บแล้วก็ร่วงลงมาเป็นเหมือน triangle แบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่มีของรับความเสี่ยงน้อยๆผมมองว่าให้รอเขาไป test ก่อนแล้วรอเขาพักตัว โอเค ถ้าพักตัวเรารับอยู่เนี่ย บริเวณช่วงนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเข้าซื้อใหม่ก็ได้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าในเมื่อขึ้นไปแล้ว อ้าวแอดไม่เห็นมันร่วงลงมาแบบนี้เลยตามลูกศรที่แอดว่าโอเค ถ้าขึ้นไปแล้วไม่ร่วงไม่ร่วงลงมา กลายเป็น sideway แบบนี้ โอเค งั้นเราก็ค่อยไป action ที่โซนบริเวณด้านบน หรือช่วงโซน สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นห้าพัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราต้องรอดูเขาพักตัวก่อน ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ทราบว่าเขาจะพักตัวไหวไหมนะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าใครรับความเสี่ยงน้อยๆไม่ควรจะไป action อะไรใดๆ เพราะผมมองว่ามัน มันก็เรียกว่าคือตกรถในระยะสั้นไปแล้ว และจะไปเข้าซื้อตอนนี้มันเสี่ยงเกินไปนะครับ และก็ยังไม่น่าไปเปิด long หรือเปิด short ตอนนี้ เพราะมันไม่ใช่ position ที่ได้เปรียบทั้ง สอง ทิศทาง ผมมองว่าให้รอดู บี ที ซี เขาเกิดการพักตัวเกิดขึ้นก่อนนะครับ หรืออาจจะพักตัวช่วงนี้เลยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปถึงเลยก็ได้นะครับเขาอาจจะขึ้นไปแล้วพักตัวแบบนี้ก่อน แล้วค่อยขึ้นไป test แบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิดเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็เป็นได้หลายทิศทาง ฉะนั้นผมมองว่าเดี๋ยวรอเขาพักตัวไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างสวยแล้วใน short term นะครับ ก็ได้มีการปรับตัวแล้วจริง ๆ ถ้าเป็นผมจะเข้าซื้ออีก ผมจะรอเขาเกิดการพักตัวอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มองว่า อาร์ เอส ไอ ก็ในส่วนของ Time Frame สี่ชั่วโมงเนี่ยก็ได้เบรกใกล้ที่จะไปถึงโซน overbought แล้วนั่นเองนะครับ ผมก็มองว่ามันก็เลยยังไม่น่าสนใจเนาะแล้วมาดูใน Time Frame Daily กันบ้างเพื่อนๆจะเห็นว่า โอ้โห แมค ดี เนี่ยเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะ ใกล้ที่จะตัดขึ้นเหนือศูนย์แล้วนั่นเองนะครับ อาจจะรออีกสัก หนึ่งถึงสอง วันนะ สัญญาณอาจจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น และอีกอย่าง Sto ก็กำลังตัดขึ้นไปยังโซน overbought อีกครั้งหนึ่ง อาร์ เอส ไอ ก็เริ่มวิ่งเหนือ ห้าสิบ แล้วด้วย บ่งบอกว่าเออเริ่มมีแรงซื้อ เริ่มมีการกลับตัวที่น่าสนใจเข้ามาแล้วนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งถ้าเขาจะทะลุผ่าน สี่หมื่นห้าพัน ได้จริงๆเนี่ย ผมมองว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยควรจะเบรกผ่านแนวต้านสำคัญของ trend line ที่เป็นแนวโน้มขาลงแบบนี้ไปได้ก่อน เพื่อนๆจะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ ก็วิ่งเป็น triangle เหมือนกันนะ แบบนี้บีบแคบเข้ามาเช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่มีของเนี่ยผมมองว่า ก็รอดูไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าใน short term เนี่ยดูดีขึ้นมากๆแล้วในมุมมองของผมนั่นเองนะ หรือมุมมองหนึ่งเพื่อนๆอาจจะเอาในส่วนของการที่ บี ที ซี วิ่งเป็นกรอบ sideway ที่ผมได้บอกไปเนี่ยทำการแบ่งไม้ซื้อหรือขาย อาจจะไปขายโซนนี้แล้วรอเข้าซื้อใหม่ตอนที่เขาพักตัว อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองที่เพื่อนๆจะวางแผนเนาะ ฉะนั้นตอนนี้ก็สวยมากๆแล้วนะครับ ผมมองว่าราคาไทยต่อไปที่ บี ที ซี อาจจะไปถึงก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านโดยประมาณนะครับ หรือ สี่หมื่นสองพัน จนถึง สี่หมื่นสี่พัน นั่นแหละนะครับสำหรับราคา ยู เอส ดี เนาะ โดยที่เรามาดูในส่วนของ เอฟ ซี ที กันบ้าง เอฟ ซี ที ก็ไม่ได้ปิดหลุดนะครับ แล้วก็เริ่มมีการกลับตัว แต่ว่าใน short term เนี่ยยังไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญตรงนี้ไปได้นะ ฉะนั้นผมมองว่าอาจจะเกิดการพักตัวเกิดขึ้นก็ได้นะครับ แต่ว่าใครที่ได้แบ่งไม้เข้าซื้อไปแล้ว ก็ยังไม่ต้องไป action อะไรใดๆเนาะ ซึ่งผมก็มองว่ารอเขาเบรกแนวต้านของ trend line ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ถึงจะพิจารณาเข้าซื้อสำหรับคนที่ยังไม่มีของไปเข้าซื้อตอนนั้นก็ได้นะครับ จะได้ปลอดภัยนะครับ หรือราคาไทยก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย นั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็น Solana นะครับ Solana ก็ยังคงไม่ได้ผ่านแนวต้านสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ หรือ เก้าสิบสาม ดอลลาร์นะก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ ผมมองว่าถ้าเขาจะกลับตัวใน short term ได้จริงๆเนี่ยควรจะไปยืนเหนือ เก้าสิบสาม ดอลลาร์ให้ได้ก่อน ถึงจะเป็นการกลับตัวในภาพ short term และไป test หนึ่งร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์นะครับ ก็คือจะเป็นเป้าถัดไป ฉะนั้นตอนนี้ก็ยังคงเป็นการ sideway อยู่ในกรอบนะครับแนวโน้มขาลงอยู่นั่นเอง เพื่อนๆก็อาจจะแบ่งไม้ไว้ที่ สอง โซนแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมยังมองว่าก็ยังมีโอกาสลงมาได้อยู่นะครับ เพราะว่าสัญญาณก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนักนะครับ ก็เดี๋ยวรอแรงซื้อเข้ามาเพิ่มเติมเนาะ เพราะว่าตอนนี้volume ยังไม่ได้เข้ามาเพิ่มเติม น่าจะเป็นช่วงเก็บสะสมของก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมมองว่าถ้าใน long term เนี่ยยังไม่หลุด เจ็ดสิบ ก็ยังคงสวยอยู่นะครับ หรือไม่ได้หลุดราคาไทยที่ สอง พันสองร้อย จนถึง สองพันสี่ร้อย นะครับ ต่อไป bnb ก็ต้องบอกว่าเออก็สวยเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า bnb เนี่ยเริ่มบีบแคบเข้ามาแล้ว เริ่ม sideway แบบบีบแคบเข้ามาอยู่ในกรอบแบบเนี้ย ผมมองว่าโซนเนี้ยสามร้อยเก้าสิบ จนถึง สามร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเป็นโซนที่น่าสนใจที่จะแบ่งไม้เข้าซื้อไว้นะครับ เพราะผมมองว่าโซนนี้อาจจะหลุดยากหน่อย เพื่อนๆจะเห็นว่าช่วงนี้ที่พุ่งขึ้นมาแล้วลงมา test เป็น falling wedge เนี่ยก็ไม่หลุดแล้วก็เด้งขึ้นเลยนะครับ ผมก็เลยมองว่าช่วงโซนนี้ bnb เนี่ยน่าสนใจนะ แล้วถ้า บี ที ซี กลับตัวได้จริงๆเนี่ย bnb มีโอกาสจะไป test ห้าร้อย ได้เลยทีเดียวนะครับ จาก Sto ที่กำลังจะตัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยกลับมา test แล้วไม่หลุดนะครับกำลังจะวิ่งไปยังโซน overbought ฉะนั้นแล้ว bnb ก็น่าสนใจเนื่องจาก trend line แนวต้านของเขาเนี่ยขาลงเนี่ยเขายังไม่เคยผ่านแต่ตอนนี้กำลังมา test อีกรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็เหมือนสะสมพลังมาสักพักแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใน short term เนี่ยจะดูเป็นเหมือน triangle ในกรอบเล็กๆก็ได้นะบีบแคบเข้ามาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นก็น่าสนใจแล้วก็แบ่งไม้ที่โซนด้านล่างไว้เหมือนเดิมนะครับ หรือราคาไทยก็ตั้งแต่โซนโซนประมาณ หมื่นสามพัน จนถึง หมื่นสองพัน นะครับ ก็เป็นโซนที่น่าสนใจที่จะแบ่งไม้เข้าซื้อ ซึ่งเป้าใน short term ผมก็มองเป็น สอง ราคานี้ครับ หมื่นสี่พัน แล้วก็ หมื่นหกพัน โดยประมาณนะครับสำหรับ bnb ซึ่งโดยรวมแล้วเราก็ต้องรอดู บี ที ซี ด้วยนั่นแหละนะครับ ต่อไปเป็น ADA นะครับ ADA ก็ยังไม่ค่อยมีแรงกลับตัวเท่าไหร่เนาะ ซึ่งใน short term ผมมองว่าก็ยังมีโอกาสร่วงลงมาได้อยู่นะ เพื่อนๆจะเห็นว่าแนวต้านสำคัญสีแดงๆเนี่ยเขายังไม่สามารถไป test และไป test ได้ผ่านเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าอาจจะไป test แล้วผ่านเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะ ฉะนั้นแล้วการที่จะเข้าซื้อ ADA ในภาพ long term เนี่ยยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ รวมถึง ADA ยังมีข่าวไม่ดีออกมาเยอะพอสมควร รวมถึงข่าวที่ในส่วนของ dev ของเขาเนี่ยมีข่าวเสียหายออกมาในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์พูดคุยกับผมไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็ยังไม่น่าสนใจที่จะเข้าซื้อ ADA เพื่อเก็งกำไรในภาพ long term นะครับ รวมถึงราคาไทยด้วยนะครับ ผมยังมองว่ามีโอกาสลงมาได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดดอลยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ หรือ ยี่สิบสอง บาทนั่นแหละนะครับ แล้วก็ยังไม่น่าสนใจที่จะเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรในภาพ long term เลย เพื่อนๆจะเห็นว่าเอ่อ ADA เนี่ยหลุดโซนแนวรับสำคัญของปลายไส้เทียนมาแล้วนะ เห็นไหมครับปลายไส้เทียนตรงนี้ก็หลุดมาแล้วยังไม่ได้ไป test เลยด้วยซ้ำฉะนั้นตอนนี้ก็เลยไม่น่าสนใจเลยนะครับที่จะเข้าซื้อตอนนี้เนาะต่อไปเป็นเหรียญครับนะครับก็ต้องบอกว่าโหวิ่งเป็น falling wedge ได้น่าสนใจนะ ถึงตอนนี้ยังไม่ได้เบรกแนวต้านออกมาก็ตามแต่เพื่อนๆจับตาดูไว้ให้ดีนะครับถ้าเขาไปยืนเหนือประมาณ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้ผมมองว่าเริ่มน่าสนใจสำหรับเหรียญครับในภาพ long term นะครับอาจจะวิ่งแบบนี้เนาะปึ๊บและพุ่งขึ้นแบบนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่ออาจจะไปทำ all time high ในส่วนของการที่ บี ที ซี จะกลับตัวก็ได้ เพื่อจะเห็นว่าแนวโน้มของเหรียญครับเนี่ยตัวขึ้นอยู่เสมอเลยนะครับ ส่วนทางกับราคาที่ร่วงลงก็เหมือนเกิดเป็น bullish divergence เกิดขึ้นในภาพใหญ่ๆเลยนะครับ ฉะนั้นน่าจับตานะครับสำหรับใครที่ถือเหรียญครับอยู่นั่นเองสำหรับ JFIN ก็เช่นเดียวกันครับโอ้โห JFIN ได้พักตัวมาเยอะพอสมควรนะ ซึ่งผมมองว่าโซนแนวถัดไปก็อยู่ที่ สี่สิบสาม และ สามสิบสาม โดยประมาณ ซึ่งน่าจับตาเลยทีเดียวนะในภาพ long term เพื่อจะเห็นว่าโมเมนตัมเริ่มอ่อนตัวลงเริ่มปรับตัวลงสวนทางกับราคา ฉะนั้นแล้วถ้าใครแบ่งไม้เข้าซื้อที่โซน สอง โซนเนี้ยมีจุดตัดขาดทุนที่ต่ำนะครับ ฉะนั้นก็ลองเอาไปวางแผนกันดูนะครับ ต่อไปเป็นชิบะนะครับ ชิบะก็ยังคงดูโอ้โหน่าสนใจกับการพักตัวของเขาเนาะ แต่ผมมองว่าควรจะแบ่งไม้ไว้ที่ สอง โซนนะครับ ซึ่ง เขาก็ดูท่าที่จะเบรกออกมาเล็กน้อยนะครับ แต่อ๋อ volume ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ จากแท่งเทียนเนี่ยยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถแบ่งไม้เข้าซื้อได้ สอง โซน ก็คือโซนปัจจุบันที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ จนถึง สองพัน โดยประมาณ ถ้าหลุด สองพัน เนี่ยผมมองว่าควรจะออกมาก่อนนะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะแบ่งไม้ไว้ที่ สาม ไม้ก็ได้ อีกโซนหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ หลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ก็อาจจะออกมานะครับ ซึ่งจะเป็นโซนแนวรับสำคัญที่ชิบะไม่ควรหลุดเลยนะครับ แต่ในภาพ long term เนี่ยเหมือนเขาเกิดการพักตัวซะมากกว่านะครับ จาก trend line แนวต้านตรงเนี้ย เขาเบรกออกมาแล้วเกิดการ sideway พักตัวอยู่นั่นเอง ผมมองว่าอาจจะใช้เวลาสะสมพลังไปอีกสักพักนะครับ แล้วเพื่อจะเห็นได้จาก อาร์ เอส ไอ เนี่ยกำลังจะเบรกและกำลังจะเบรกผ่านโมเมนตัมออกมาและ Sto ก็กำลังจะตัดขึ้นแล้วด้วย ฉะนั้นแล้วก็น่าจับตาชิบะพอสมควรนะครับ เอาไปวางแผนกันดูนะ ต่อไปก็เป็นเหรียญ Sand นะครับ เหรียญ Sand ก็ยังคงเป็นภาพเหมือนเดิมนะ ผมมองว่าจุดตัดขาดทุนของเหรียญ Sand เนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า โดยประมาณนะครับ ถ้าหลุดก็อาจจะ cut loss ออกมาก่อนนะครับสำหรับราคา ยู เอส ดี เนาะ ซึ่งเป้าผมมองไปที่ ห้า แล้วก็ หก ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ หรือราคาไทยก็มองว่าหลุด แปดสิบสาม เนี่ยก็ควรจะ cut ออกมาก่อนเนาะ โดยที่อะไรครับที่ผมบอกว่ารับ AirDrop ที่น่าสนใจคืออะไร เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ เอาล่ะนี่ก็เป็น AirDrop ของเหรียญ Sandbox นะครับ ซึ่งจะแจกจำนวน หนึ่งแสน Sand สำหรับผู้ที่สมัครสมาชิก โอ เค เอ็กซ์ ก่อน หนึ่งหมื่น ท่านแรก และก็ต้องเป็นผู้ที่ตอบคำถามถูกเท่านั้นนะครับ ซึ่งคำถามน่ะผมจะเอ่อมีคำตอบไว้ให้อยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่สนใจผมก็จะทิ้งคำตอบไว้ที่ใต้คลิปด้านล่าง เพื่อนๆสามารถเอาคำตอบของผมเนี่ยไปติ๊กตามลิงก์ที่ตอบคำถามของ โอ เค เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ โดยที่ว่าเพื่อนๆต้องสมัคร เอ่อ โอ เค เอ็กซ์ โดยยืนยันตัวตน เค วาย ซี Level สอง นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆไปสมัครและตอบคำถามช่วงตั้งแต่วันที่ เก้า เนี่ยช่วง หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ สิบหก สำหรับ หนึ่งหมื่น คนแรกนะครับ ใครสมัครก่อนตอบถูกก่อน หนึ่งหมื่น คนแรกก็คือได้สิทธิ์นั้นไปก่อนนะครับ หมดแล้วก็หมดเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาลิงก์ Affiliate ของผมเนี่ยไปสมัคร โอ เค เอ็กซ์ ได้เลย แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์ที่เอาไว้ตอบรับ AirDrop เนี่ยไว้ที่ใต้คลิปเช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็กดนะครับสมัคร โอ เค เอ็กซ์ จากลิงก์ของผม แล้วก็ไปตอบคำถามจากลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ผมมีคำตอบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปตอบได้เลย เพื่อรับ AirDrop ฟรีสำหรับคนที่ตอบถูกแล้วก็เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งคำตอบนั้นก็จะมีทั้งหมดอยู่ ห้า ข้อนะครับที่เพื่อนๆจะต้องตอบนะครับ อ่า ก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าติ๊กอย่างเดียวนะครับ ติ๊กแค่ติ๊กถูกอย่างเดียว เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไร แค่สมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกอย่างเดียว เอาละครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนหนึ่งของผมเท่านั้น ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกนะครับ เพื่อนๆไปวิเคราะห์พิจารณาในมุมมองของตัวเอง และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะให้การสนับสนุนผมเพื่อให้ผมได้มีกำลังใจเนี่ยก็สามารถไปอัปเดต YouTube ใน App Store จากนั้นสมัครสมาชิกได้ที่หน้าช่องของผมได้เลย และก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ หรือใครสนใจที่อยากจะสั่งเสื้อสามารถมาสั่งได้ที่แฟนเพจ Facebook ฟรีคริปโตได้เลยนะครับ ก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยเนาะ ผมก็จะเป็นคนตอบเองนะครับ เอาละครับ ผมก็ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ และอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กวามันกับผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ